สวัสดีนะครับ วันนี้ ผมจักรีแบ่งปันรอยยิ้มเฮ้ยลืมว่ะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องครุฑนะครับผมที่มีการ ออกกระแสข่าวว่าลุงพลเยี่ยวรถครุฑหรือว่าทุบครุฑ ผมจะบอกให้เลยนะครับครุฑนั่นอยู่กับป้าออนคือพี่สาวของลุงพลนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะคือบอกว่ามีการเยี่ยวใส่ครุฑ คือพวกคุณจะ มีคืนผมรู้แหละว่าใครเป็นสายอยู่ที่กกอกคอยส่งข่าวให้พี่ต่ออยู่ต่างประเทศแต่ก็แบบพวกเขาอะเป่าหูหรือว่า คืออยากได้เงินไงเขาคนที่อยู่ต่างประเทศเขาไม่รู้หรอกว่าลุงเยี่ยวจริงไหมหรือไม่เยี่ยวจริงนะครับ คนที่ส่งข่าวก็ได้เงินนะครับ ได้เงินค่าจ้างนะครับที่คอยส่งข่าวเรื่อยๆให้ดูนะครับ ใครเขาจะกล้าเยี่ยวในที่สาธารณะครับ ไม่ใช่คนบ้านะครับใครจะไม่เยี่ยวให้คนดูจะเส้นผมนะวางสบู่ไว้ที่นี่แล้วคือเยี่ยวรถสบู่ มันไม่จริงนะครับมันไม่จริง ข่าวปลอมมาเนี่ย เขาแค่เป่าหัวคนที่ส่งข่าวก็ได้เงินครับได้เงินค่าจ้าง คนที่อยู่ต่างประเทศเขาไม่รู้นะว่าลุงพลเยี่ยวจริงไหมหรือไม่เยี่ยวจริงนะครับ ใครจะบ้าไปเยี่ยวให้คนดูที่สาธารณะ ลุงพลก็เยี่ยวในห้องน้ำพวกคุณไปแอบดูเลยไงหรือว่าไปแอบดูหรือว่าติดกล้องกล้องเล็กๆกล้องวงจรปิดไว้ คุณถึงรู้คุณพากันส่งข่าวมั่ว ผมรู้ว่าใครเป็นสายให้ป้าตอที่อยู่ต่างประเทศ พวกคุณอยากได้แค่เงินนะแล้วก็ส่งข่าวให้เขาแบบมั่วๆว่าลุงพลเยี่ยวใส่คุดรถเยี่ยวรถใส่คุดทุบคุด คุดอะอยู่กับป้าออนนะครับรับประกันผมรับประกันเลยคุดยังอยู่ดีนะครับ ไม่มีใครไปเยี่ยวใส่คุดหรอกครับใครจะไปเยี่ยวเอาตรงนะใครจะไปเยี่ยวอะใครจะไปเยี่ยวแบบโอ้โหอย่าเยี่ยวโซคนเลยโซกล้วยโซของลับให้คนอื่นดูจะบ้าหรอไม่ใช่คนบ้าเข้าใจปะเชี่ย โอ้โหไม่ใช่คนบ้านะครับที่จะเยี่ยวรถขุดนะครับผม โหคือแบบคุณต้องการแค่เงินใช่ไหมโดยการใส่ร้ายคือเป่าหูคนที่อยู่ต่างประเทศส่งข่าวแบบมั่วๆส่งข่าวไปว่าเพราะเขาอยู่ต่างประเทศเขาไม่รู้นะว่าลุงเยี่ยวจริงไหมคุณอยู่ในพื้นที่อ่ะคุณก็ส่งข่าวว่าลุงเยี่ยวใส่ขุดใครจะไปบ้า กล้าเยี่ยวที่สาธารณะให้คนอื่นดูของลับของตัวเอง สตินะครับฟังหูไว้หูนะครับใครจะบ้าไปเยี่ยวให้คนคนอื่นดูที่สาธารณะใครจะไปว่าเฮ้ยนี่ผมจะเยี่ยวนะผมจะเยี่ยวใส่คุดนะใครไปบ้าคือคุณอย่างเช่นเขาเยี่ยวใช่ไหมคุณอยู่ร้านใกล้ๆหรือว่าร้านไกลๆอ่ะมองเห็นหรอว่าเฮ้ยนั่นคุดนะวางอยู่ข้างล่างอ่ะคือคุณมองเห็นเหรอสายตาคุณยาวขนาดนี้หรอครับ อย่าพยายามส่งข่าวแบบมั่วๆเพื่อจะเอาเงินอย่างเดียวเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่เองเขาอยู่ที่ต่างประเทศอย่าส่งข่าวปลอม ไหนคนที่ส่งข่าวบอกว่าเยี่ยวอ่ะมีคลิปหรือว่ารูปภาพหลักฐานหรือเปล่าว่าเยี่ยวจริงหรือไม่จริงไม่ใช่คือเอาข่าวปลอมๆส่งให้แฟนคลับอยู่ต่างประเทศเขาเข้าใจผิดนะครับแล้วก็แฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศไหนคุณมีคลิปไหมคุณลองถามคลิปจากเจ้าตัวเขาหน่อยดิคนที่ส่งข่าวอะว่าลุงเยี่ยวจริงไหมหรือว่าแค่ ปากเปล่าอะยังไงเขาก็ได้เงินอยู่แล้วใช่ปะเพราะเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่คนที่ต่างประเทศ คนที่ต่างประเทศไม่ได้เงินนะครับ แต่เขาคนที่ส่งข่าวได้เงิน